อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะน้องนามิค่ะ
งานได้ขันแรกจะได้ใส่แล้ว
มาเล่นของเล่นแต่เล่นเสร็จแล้วเหรอคะอ่าวันนี้มาเล่นอะไรให้เพื่อนๆดูไหน
จ้าค่ะ
เอาให้เพื่อนๆดูตัว่หนึ่ง
นี
นี่
นี
อัน่นี้เจ้าหญิงอะไรคะเนี่ย
เป็น เจ้าหญิงออโรร่า
เจ้าหญิงออโรร่า อ๋อ เจ้าหญิงออโรร่าทำอะไรได้บ้างคะ
นี่ ก็เล่นได้
เล่นได้ อ๋อ แล้วของนานะมีไหมคะเนี่ย มีตัวไหนของน้องนานะไหม
ไม่ค่ะตัวนี้เลย
โอ้ตัวนี้เลย
นี
ของ
่
ของชอบนานะเลยใช่ไหมคะตัวเนี้ย
จ้าค่ะ
อ๋อ
นี่ นะ
อ่าให้น้องจับโชว์หน่อยค่ะ
ไหนให้น้องจับโชว์หน่อย มันทำอะไรได้บ้างคะนานะค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
สามารถขยับหัวได้ค่ะ
อ๋อขยับหัวได้ค่ะ แล้วทำอะไรได้อีกคะ
แล้วก็สามารถเอามาเล่นได้นะคะ
อ๋อ
ชื่อเจ้าหญิงอะไรคะ
เจ้าหญิงเบล
เจ้าหญิงเบลโอเคค่ะ
อืมใส่ชุดลง
อื้อหือยิ้มหวานนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้เพื่อนๆดูตัวอะไรอีกนะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ นี่วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ นอนก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ bye bye น้องนานา bye bye ก่อนค่ะ
บายบา
bye bye
ยอื ม
อืม